ด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมกับเจ้าคณะสงฆ์อยุธยาลพบุรีนะครับลงพื้นที่ช่วยเหลือวัดและประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัฒนาการจังหวัดในอำเภอบางบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประชาสัมพันธ์จังหวัดร่วมกับพระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยพระครูสิทธิสรคุณพระอาจารย์แก้วเจ้าอาวาสวัดตะโกคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ให้กำลังใจช่วยเหลือวัดและประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในเขตอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บริเวณหน้าวัดอินทารามตำบลทางช้างอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ในการนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะสงฆ์ได้ลงเรือร่วมถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแด่คณะสงฆ์วัดอินทารามและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องใช้ต่างๆแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนหนึ่งร้อยชุด โอกาสนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงมีความห่วงใยพระสกนิกรที่ประสบสถานการณ์อุทกภัยในขณะนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงมีพระดำรัสว่าหากพื้นที่ใดประสบปัญหาความเดือดร้อนและยังขาดความช่วยเหลือให้ทางจังหวัดและอำเภอประสานขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อลงมาให้ความช่วยเหลือร่วมกับภาครัฐครับ
ต้องเร่งในการที่จะ พร่องน้ำแล้วก็ระบายน้ำที่ท่วมขังออกไปนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขอให้พวกเราที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมในรอบแรกสามสิบห้าจังหวัดนะฮะรอบปัจจุบันเหลือสามสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอให้พวกเรา ได้ สบายใจนะครับว่ายังไงเดือดร้อนยังไงนะครับคนไทยก็ไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ ยินดีนะครับที่จะรับฟังปัญหารับฟังข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ จะรีบเร่งนะครับในการที่จะ ช่วยกันนะครับในการบรรเทา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับกล่าวถึงสถานการณ์ในช่วงนี้ว่าได้รับรายงานจากชลประทานที่ สิบสอง ว่าเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และยืนยันว่าจะไม่เกิน สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำจะทรงตัวเช่นนี้นะครับ ถ้าไม่มีพายุฝนเข้ามาเติม ส่วนในช่วงนี้คงต้องมีการเร่งระบายมวลน้ำก้อนนี้ออกไปก่อนครับ
ให้ลูกเก่ง
สำหรับแผนที่จะดูแลช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยนะครับทางท่านเจ้าคณะจังหวัด ก็เป็นการช่วยเหลือเยียวยาในในในเบื้องต้นในในส่วนของถ้าจะตีว่าก็เป็นส่วนของภาคเอกชน แต่ทางจังหวัดเนี่ยทางอำเภอได้สั่งการให้ทางท่านนายอำเภอเนี่ยได้สำรวจแล้วนะฮะก็จะ ดำเนินการอย่างอย่างวันนี้ของบางบานเนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบ ห้าพันแปดร้อย นะครับ วันนี้แจกไปแล้วสามร้อยก็ยังเหลืออีก หลายหลายหลายครัวเรือนนะนะเราก็จะเร่งดำเนินการ ช่วยเหลือให้ให้ให้ครบให้ได้ทุกท่านนะครับผม